สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีทัศน์แนะนำบริษัทเจริญชัยหม้อแปลงไฟฟ้าจำกัด
ลดอุบัติเหตุ ในห้องแลบที่ได้
ชัยชนะกุล หัวหน้าภาควิชาครุศาสตร์ไฟฟ้า คณะครุศาสตร์ไฟฟ้า มหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ท่านแรกศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์พงษ์รักษ์
บริษัท อินโนวา อินทิเกรชั่น จำกัดครับ ท่านรองอธิการบดีอาจารย์ประเสริฐนะครับ ท่าน ผู้อำนวยการสายนะครับ ผู้อำนวยการศูนย์บริหารจัดการเมืองอัจฉริยะนะครับ แล้วก็ท่านผอ.กอง อาคารกับทางบริษัท อินโนวา อินทิเกรชั่น นะครับ ที่ได้มา เชียงใหม่ในระยะแผนที่ 13 คือใน 5 ปีนี้ไปเนี่ย เราก็มุ่งเรื่องของ
ผู้อำนวยการสถาบันวิจัย และพัฒนานคร และสถาบัน พัฒนาพลังงานนครพิงค์นะครับผู้อำนวยจัดการทรัพย์สินจุฬานะครับแล้วก็คุณนพชัยธีระติสกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารแปลงนะครับขอกราบขอบพระคุณและ วันนี้ได้ปลาบปลื้มนะครับที่ได้รับโอกาสในการ
รอง ศาสตราจารย์ประเสริฐเลิศเกรียงไกรครับรองอธิการบดี มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุภกิจโชติโกนะครับแล้วก็ ข้าพเจ้านะครับนายนพชัยธีรทิศกุลนะครับประธานกรรมการเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทอินโนวาอินทิเกรชั่นจำกัดและบริษัทเจริญชัยหม้อแปลงไฟฟ้าจำกัดนะครับเป็นบริษัทที่เป็นผู้ผลิตหม้อ
ครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม พร้อมครับหนึ่งสองสาม
อีกภาพขอเป็น
หนึ่งสองสาม
ภาพต่อไปขอ
ครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม พร้อมครับหนึ่งสองสาม ครับหนึ่งสองสามพร้อมครับหนึ่งสองสาม
ขอบคุณท่านมากครับ
ขอเรียนเชิญท่านอธิการบดีมอบของที่ระลึกให้ คุณประจักษ์ค่ะ
ครับพร้อมครับ พร้อมครับ ครับพร้อมครับ พร้อมครับ
อันนี้เป็นสายเลเซอร์โรงงานปี2009ครับ เลเซอร์
ครับครับ ครับ
แล้ว สิ่งที่ได้มา มันจับต้องได้ ไม่เหมือนที่จุฬา
ครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยได้ร่วมมือกับทางบริษัทเจริญชัยหม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ร่วมกับบริษัท Innova Integration ทำงานวิจัยที่ทดสอบว่าหม้อแปลงไฟฟ้าที่เรียกว่าเป็น low carbon นั้นเนี่ยเมื่อนำมาติดตั้งใช้งานจริงกับที่ สถาบันวิจัย พัฒนาพลังงานนครพิงค์แล้วเนี่ยเราสามารถทำเรื่องของ IoT เข้าไปด้วยนะครับเพราะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยจะมีพลังงานไฟฟ้าทั้งจากไฟฟ้าหลักนะครับมีจาก การใช้ไฟฟ้าทางเลือกนะครับไม่ว่าเป็นโซล่าหรือเป็น EV เข้ามาแล้วหม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นตัวที่เก็บมาทั้ง3ส่วนแล้วก็มีระบบ บูรณาการระบบซอฟต์แวร์ที่ทำให้มันสามารถทำงานได้จริงนะครับซึ่งถ้าทำงานเรื่องชิ้นนี้สำเร็จเนี่ยก็สามารถขยายผลต่อไปกับหน่วยงานอื่นๆที่ ใช้หม้อแปลงไฟฟ้าที่รับพลังงานจากหลายๆแหล่งได้นั้นเป็นความร่วมมือกันที่จะก้าวต่อไปนะครับในเรื่องของการทำให้เป็นสังคมคาร์บอนต่ำครับ
โอเค ครับ
ขอตัวก่อนนะ
ครับ
เพราะแปลงตัวนี้เป็นเทคโนโลยีของคนไทยที่เสริมต่อนะครับทำให้เกิด การประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็ประหยัดค่าไฟนะครับ 5-20% นะครับ ตรงนี้เราได้รางวัลของกระทรวงพลังงานนะครับแล้วก็นวัตกรรมแห่งชาติ นะครับเกี่ยวกับการ ประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็ลดค่าไฟนะครับ ตรงนี้ เราได้NIA นะครับกับกระทรวงพลังงานนะครับแล้วได้ใบรับรองเกี่ยวกับลดก๊าซเรือนกระจกนะครับ ของอบก.คือองค์กรบริหารก๊าซเรือนกระจกนะครับ
ครับหลังจากเรามีการเซ็นสัญญาความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยทางการศึกษาเนี่ยแหละ
ครับ ครับ
พัฒนาเข้าต่อยังไง
ตอนนี้เราจะมาพัฒนาต่อกับทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็คือเรื่องของการบริหารจัดการ กับพลังงานสะอาด คือ Solar Energy Storage EV นะครับการบริหารพลังงานสะอาดอย่างใช้อย่างคุ้มค่าและไม่สิ้นเปลืองนะครับและบริหารจัดการด้วย AI ในอนาคตครับ ครับ
การจดสิทธิบัตรของให้มันเป็นผลงานคนไทยใช่ไหม
เป็นการจดสิทธิบัตรเป็นงานของคนไทยครับทั้งหมดเลยครับตั้งแต่ฮาร์ดแวร์ยันซอฟต์แวร์ครับ ครับผมครับ
ในอนาคตการเติบโตของหม้อแปลงไฟฟ้าตัวนี้จะเติบโตไปทิศทางไหน
ผมว่าไปได้กว้างเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราต้องมองเรื่องพลังงานสะอาดนะครับแล้วก็การบริหารจัดการของพลังงานสะอาดที่ต้องใช้อย่างคุ้มค่านะครับแล้วก็ตอนนี้ค่าไฟก็สูงขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นเนี่ยเราต้องหาวิธีการประหยัดค่าไฟนะครับค่าลดค่าไฟฟ้านะครับ ปัจจุบันนี้ที่เรา research แล้วก็ตีวารสารของ IEEE นะครับของอเมริกาเนี่ยก็คือลดได้ถึง5ถึง 20% ก็คือลดได้ถึง 11.5% นะครับที่เราวิจัยและทดลองจริงนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
หม้อแปลงนี่ถือว่าเป็นหม้อแปลงแรกในอาเซียนเลยนะครับก็คือเป็นหม้อแปลง submersible หม้อแปลงที่จมน้ำได้นะครับและนอกจากนั้นก็ยังเป็นหม้อแปลงที่ปรับ voltage ได้โดยอัตโนมัตินะครับตัวนี้ทดลองได้ติดตั้งแล้วจ่ายไฟแล้วที่จุฬา แล้วก็จะมีการเรียกว่ามาทดเรียกว่าเป็นงานวิจัยต่อยอดที่เชียงใหม่นะครับก็คืออันนี้จะเป็น smart grid จริงๆก็คือเนื่องจากว่าการทดลองที่จุฬาเนี่ยมันจะผ่านไปขั้นแรกคือว่าเรื่องของการทดสอบในชุมชนหนาแน่น ตรงนี้เราจะมาทดสอบในพื้นที่จริงที่ว่าเป็นลักษณะของมช.ซึ่งเป็น load กระจายกระจายเนี่ยแล้วก็การที่มันปรับ voltage ได้หรือการที่หม้อแปลงนี้จมน้ำด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะได้ เป็นการทดลองของ smart grid ซึ่งในมช.ก็จะมีอะไรให้ทดลองเล่นได้มากขึ้นในเรื่องของ EV Charger หรือว่าตัวแบตเตอรี่อะไร storage อะไรเงี้ยนะครับซึ่งจะเป็นการสายส่งในระยะยาวๆซึ่งทำให้หม้อแปลง หลักการของ Smart Grid ของหม้อแปลง Submersible ของเจริญชัยเนี่ยจะได้เป็นการเรียกว่าเป็นงานวิจัยเป็นนำร่องแล้วกันนะครับ ในส่วนของ Advanced ขึ้นไปนะครับจะเป็นการทดสอบเรื่อง Smart Grid อย่างแท้จริงครับ
ครับหลังจากนี้ในอนาคตเรื่องของพลังงานต่างๆนี่ตัวนี้จะเข้ามาตอบโจทย์ยังไง
อันนี้ จะตอบโจทย์เลยเพราะว่าเรียกว่าศัพท์เทคนิคนิดหน่อยก็คือจะเป็นเรื่องของ distributed generation คือว่าต่อไปเนี่ยมันจะเป็นการเรียกว่าการกระจายการผลิตอยู่ในชุมชน แล้วก็ผลิตอยู่ในชุมชน เช่นเป็นโซล่าหรือเป็น EV charger หรือเป็นแบตเตอรี่ storage เนี่ยซึ่งทำให้การผลิตและการใช้เนี่ยอยู่เป็นกลุ่มๆไป ซึ่งตรงนี้มัน การใช้หม้อแปลงในระดับ distribution ของ หม้อแปลงที่ปรับ voltage ได้เนี่ยก็จะมีบทบาทมากขึ้น ซึ่งก็จะทำให้มีการ ส่งเสริมของการใช้โซล่าแล้วก็การใช้ EV charger นะครับ ในกลุ่มของชุมชนมากขึ้นครับ
โอเคครับขอบคุณครับ